โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม BxB-z GAMEr กันอีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับวันนี้คุณอยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับผมในโหมดเอ่อปล้นตู้เซฟนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรนะ <laughs> เออแล้วก็โหมดนี้นะผมให้เราปล้นตู้เซฟให้ครบ สิบตู้ก่อนฝั่งนั้นนะครับผมโอเค เออเอ้ยนั่นไง โอเค อืมมีดแล้วกัน ชอโอเคโดน เปลี่ยนแม็กปุ๊บ เราจะไปตู้เซฟตู้นั้นนะครับผม เอาเฮ้ยฝั่งศัตรูไม่ใช่เหรอ อือหือยิงไม่โดนเลย มีด โชว์เข้าให้ยึดตู้เซฟฮะ ทำไมไม่ได้อุ้ยไม่ได้โอเคได้แล้ว อืม โอเคหุ้ยโดนยิงอุ๊บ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 หนึ่งตัว ตัวที่โอตัวที่สองไม่ได้ฮะ อืม โอเค จะบอกว่ามีดแผ่นนี้โคตรโกงเลยนะผมแปลว่ามันจะแดชเข้าไปฟันศัตรูให้ด้วยนะ โอเคแตกไปซะเปลี่ยนแม็ก อืม นี่ไง อืมยิงไม่โดนเลย มีดอีกรอบโอเคโดน เปลี่ยนแม็กฮะ อุ้ย โอเคล่วงตัวฟรี โอ้โหยิงยิงลมคมกริบชิบหายเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรา ซื้อของกันสักหน่อยนะครับผม ปุ๊บโหมดนี้ก็ให้เราซื้อของนะครับผมเก็บเงินซื้อของเหมือนพวกเอ่อ Hyper Fun นะครับผมหรือ Valorant นะ อืมเช็คมุมดีกว่าปุ๊บโอเคนี่ไง สาดไปฮะโอโอเคกว่าจะโดนสลับแม็กปุ๊บปุ๊บโอเค อืม นี่ไง นี่เข้าไปแล้ว เฮ้ยนี่ไง โอเคหัวหนึ่ง ปุ๊บโอเคตัวที่สองสลับแม็กปุ๊บ อืม เดี๋ยวเราจะไปยึดจุดนี้กันนะครับผม เฮ้ย โอเคหัวหนึ่ง ตัวสอง สลับแม็กปุ๊บ ปลดล็อกตู้เซฟฮะ อืม อุ้ยอุ้ยโอเคทัน อู้ โอเคล่วงหนึ่งล่วงสองเปลี่ยนแม็ก ปุ๊บ เดี๋ยวเราซื้อ แฟลชแล้วกัน อืม โยนแฟลชไปฮะปึ๊บโอเค โอเคร่วงปึ๊บสลับแม็ก เดี๋ยวซื้อของสักหน่อยแล้วกันหุยเสียง โอเคร่วง เดี๋ยวซื้อเป็นระเบิดควันแล้วกันอืมอุ้ยหันไป <laughs> มาตอนไหนวะ อืม โอเคเดี๋ยวเราไปยึดจุด เราจะไปจุดบนนะครับผม อืม ยึบ โอเคขึ้นบนนี้ ไม่มีใครนะโอเค โยนโยนระเบิดควันฮะ
Watch your back. We're opening the safe.
โอเคยึดได้แล้วอืม อือโอเคไปจุดต่อไปฮะอุ้ยศัตรูยึดอยู่ไม่ทันแล้ว โอเคไม่ทันฮะ อุ้ย เออ อืม โอเค เดี๋ยวเราแวะซื้อของก่อนนะฮะ ระเบิดควันมาอีกลูกแล้วกัน อืมโอเค อืม นี่ไง โอเคล่วงล่วงสองฮะสลับแม็ก ปุ๊บ เออ จุดนี้นะครับผมน่าจะจุดสุดท้ายแล้ว นี่ไงในบ้าน โอเคล่วง โอเคไม่ออกแล้วนะสลับแม็ก ปึ๊บ โอเค โยนระเบิดควันไว้ฮะยึดตู้เซฟ
Watch your back. We're opening the safe.
โอเคชนะ อืม โอเคนะผมมาต่อที่เกมที่สองเลยนะครับผม ซื้อระเบิดเออควันไปเหมือนเดิมแล้วกัน อืม โอเค เริ่มฮะอืม เดี๋ยวเราจะวิ่งไปจุดตรงนี้นะครับผม เล็งไว้ศัตรูมีไหมโอเคนั่นไงโป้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 ง โอเคร่วงเปลี่ยนแม็กปุ๊บ นั่นไง เออโอเคเป็นแม็ก ระเบิดควันนะฮะยึด ทันไหมทันไหม เฮ้ย ทันไหมอุ้ยโอ้โหเกือบจะเสร็จแล้วเมื่อกี้ <laughs> เกือบจะเสร็จแล้ว ไม่เป็นไรฮะไปยึดจุดต่อฮะ โอเคเพื่อนเก็บแล้ว อืม อืมอุ้ย โอเค มีด โชะหนึ่งตัว สองตัว สามตัวฮะ โอเค ตัวตัวที่สี่โอ้โห ก็บอกแล้วว่ามีดแผ่นนี้โคตรโกงเลยฮะแผ่นเนี้ย เปลี่ยนแม็กฮะ อีนี่ไง โอเคร่วง สอง เฮ้ย อืมอืมตัวที่สามไม่ได้ <laughs> นี่ไง โอเค ร่วงแล้ว เป็นแม็ก ปึ๊บปึ๊บ อืม เดี๋ยวซื้อสโมกดีกว่า โอเค ไปยึดจุดเอ้ย ยึดจุดตรงนี้ดีกว่าฮะ ข้างบน
Safe and stolen the loot.
อืม
We lost the lead.
โอเค ไม่มีใครนะ เฮ้ย นั่นไง
Safe. Give 'em hell.
โอเค วางสโมกไปฮะ แล้วก็ยึดเอ้ยเอ้ย เร็วๆ อืม โอเค ได้แล้ว
Back. We're opening the safe.
อู้อู้ อื้อหือ จะเอเลยสองตัว โอเค ไม่เป็นไรฮะ ระเบิดควันแล้วกัน อืม นะอุ้ย นี่ไง หนึ่งตัว ปึ๊บ มีด โอ้โห ไม่ทัน อืม อุ้ย โอเค เพื่อนเก็บแล้ว อืม โอเคงั้นเดี๋ยวยึดจุดตรงนี้ดีกว่า ที่ วางระเบิดควันไหมฮะ อืม
Give 'em hell. Watch your back.
เออ โอเค ได้ไหม โอเค ได้ฮะ ถอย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  โอเค ศัตรูยึดจุดตรงนั้นไปแล้ว อืม นี่ไง โอเค ร่วง เป็นแม็ก อุ้ย โอเค อืม เดี๋ยวขอแวะซื้อของหน่อยแล้วกันฮะ อืม เออ แวะซื้อเป็นพวกโอเวอเรเตอร์แล้วกัน เนี่ย เอา วีโทไปแล้วกัน แล้วก็ลองใช้ระเบิดแฟลชดูฮะ แบบนี้ เออ กลับไปใช้ วีโทดีกว่าฮะ จุดมาแล้ว อืมฮึ เออ โอเค เปิด วีโทขึ้นมาฮะ เราจะสาดกระสุนไปตำแหน่งตรงช่องแดงๆนะ อืม ยิงไปฮะ ยิงคุ้มกันไว้ เฮ้ย จะไปยึดเหรอ พี่ ไม่ได้หรอก จะไปยึดไม่ได้หรอก เฮ้ย อืม อุ้ย มีคนยิงขึ้นมาที่เครื่องบินเราด้วยฮะ ยิงไปฮะ สาดไปเรื่อยๆ สาด สาดมิสไซล์ไปด้วย อืม ตุ่มตุ่ม โอเค ร่วง เดี๋ยว อู้ ป้องกันจุดนั้น โอเค ได้แล้ว เพื่อนเรายึดทั้งสองจุดได้แล้วฮะ อืม โอเค จะหมดเวลาแล้ว สาดมิสไซล์ไปฮะ อุ้ย หมดเวลา <laughs> อืม โอเค อีกนิดเดียวฮะ ก็ชนะแล้ว เออ หมายถึงฝั่งเขานะ จะชนะ <laughs> อู้ อื้อหือ โอเค เดี๋ยวซื้อระเบิดควันอีกรอบแล้วกันนะ
Advised. Hostile V TOL inbound.
อืม อุ้ยวีโท ชิบหายแล้ว เรียก <laughs> โอ้โห ฝั่งศัตรูใช้วีโทฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอหลบก่อนนะ มีอะไรป้องกันวี โทได้บ้างวะ
Enemies are trying to open the safe.
อื
Give them hell.
ม อืม ไม่มีเลยเหรอ งั้นก็ ช่างมันแล้วกันฮะ ซื้อเป็น เอ่อ เอ็ม สิบสาม ไปแล้วกัน โอเคฮะ อืม จุดอยู่ข้างล่าง จะไป ทันไหมเนี่ย
Enemies are trying to open the safe.
เดี๋ยวโดดจากหน้าต่างนี้ไปเลยแล้วกัน
Give them hell.
อยู่ยิงยิงยิง โอ้โห
Enemy has cracked a safe and stolen loot.
ไม่ทันฮะโดนวีโทก่อน อือหือ ศัตรูอีก น่าจะเหลืออีกกล่องเดียว ศัตรูก็ชนะแล้วฮะผม เฮ้ย โอเค ร่วง
Enemy down. Failing this mission.
ปุ๊บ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  โอเค ปุ๊บ สลัมแม็ก ปุ๊บปุ๊บ เออ นั่นไง เออ ร่วง โอเค ร่วงสอง อุ้ย ยิงก่อนฮะ เฮ้ย ลูกหมด
Hostile V TOL inbound.
ปืนพก โอเค เข้าหัว อุ้ย วีโท วีโทอีก แล้ว อะไรวะ
Enemies are trying to open the safe. Give them hell.
อืม โอเค เดี๋ยว ปาควันไปฮะ แล้วก็ยึด
Watch your back. We're opening the safe.
อุ้ยอุ้ย โมโลท็อป อืม ไม่ทัน ชิบหายแล้ว ไปให้ทันเร็ว โกโกโก ไปให้ทันเร็วเพื่อน
Enemies are trying to open the safe. Give them hell.
อื้อหือ โดนวีโทอีกแล้ว แพ้แล้วฮะรอบนี้ เรียบร้
Enemy has cracked a safe and stolen loot.
อย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บาย